ข้าวเบิดทุ่งราคาจังจะพุ่งทันทีพี่น้อง ส่วนพี่น้องที่เกี่ยวก่อนหน้านี้แล้ว เหลือแต่หนี้กับซัง โอ้ยพี่น้อง อ่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันมื้อนี้วันพุธที่สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมา อัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเจ้า นาปางข้าวเกี่ยวสดและก็ข้าวหอมมะลิข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปด ว่ามีราคาเป็นจังไดพี่น้อง ช่วงนี้ก็ราคามันสำปะหลังหลายๆโรงแป้งเพิ่นก็ปรับขึ้น เป็นรายวันพี่น้อง แต่พี่น้องเกษตรกรบ่มีมันขาย เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลเพาะปลูกมันสำปะหลังช่วงใหม่พี่น้อง มันนาก็เก็บเกี่ยวไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาไปรับชมรับฟังกันว่าจะมีราคาเป็นจังไดแน่พี่น้องไป ก่อนจะพาพี่น้องไป รายงานราคากลางข้าวเปลือกเจ้า นาปางแล้วก็ข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปด มื้อนี้จะพาพี่น้องแวะมารายงานราคามันสำปะหลังพี่น้อง อำเภอขามทะเลสอพี่น้องโรงแป้งอำเภอขามทะเลสอมื้อนี้ราคารับซื้อหน้าโรงแป้งขึ้นป้ายไว้ วัดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้สองบาทต่อกิโลกรัมวัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้สองบาทสี่สิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องส่วนโรงแป้งบุรีรัมย์มื้อนี้วัดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อที่สองบาทสิบตังค์ต่อกิโลกรัมวัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ราคาสองบาทหกสิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง ราคามัน โรงแป้งกะปรับขึ้นเรื่อยๆพี่น้องแต่พี่น้องเกษตรกรบ่มีมันเข้าไปขายราคากะเป็นกฎเป็นไปตามกลไกตลาดเพราะว่าช่วงนี้ ภาครัฐกะงดนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้าน
ส่งผลให้ราคามันขยับขึ้น
แต่พี่น้องเกษตรกรบ่มีมันขายพี่น้องราคาอีกอย่างหนึ่ง ส่งผลกระทบก็คือ โรงแป้งบ่มีมันก็เลยต้องการแป้ง มันก็เลยราคาขยับขึ้นพี่น้องโอ้ยพอช่วงพี่น้องเกษตรกรมีมันหลายๆกะราคากิโลกรัมละบาทพี่น้องโอ้ว่านำบ่เป็นปะ มามื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปางข้าวเกี่ยวสดมื้อนี้กะคือเก่าพี่น้องราคาปรับลดล่วงลงคือเก่าพี่น้องกะมีหลายๆจังหวัดบ่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีมื้อนี้ก็ปรับลดลงเหลือตันละ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตันนนทบุรีมื้อนี้ก็ปรับลดลงเหลือ ห้าพันแปดร้อย ถึง หกพัน สองร้อย บาทต่อตัน สุพรรณบุรีมื้อนี้ราคาปรับลดลงเหลือ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน ราชบุรีมื้อนี้ปรับลดลงเหลือ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตัน อยุธยามื้อนี้ ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตันก็ปรับลดลงพี่น้อง กำแพงเพชรมื้อนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันก็ปรับลดลงพี่น้อง พิษณุโลกมื้อนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันก็ปรับลดลงพี่น้อง ส่วนราคาคงที่ก็มีกรุงเทพมหานครมื้อนี้ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตัน ฉะเชิงเทรามื้อนี้ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตันกะราคาคงที่ชัยนาทมื้อนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน นครนายกมื้อนี้ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตันกะราคานิ่งคือเก่าพี่น้อง นครปฐมมื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ หกพัน ถึง หกพันสี่ร้อย บาทต่อตัน เพชรบุรีมื้อนี้ ห้าพันแปดร้อย ถึง หกพันสองร้อย บาทต่อตันกะราคานิ่งคือเก่าพี่น้อง ลพบุรีมื้อนี้ราคา ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตัน ส่วนสิงห์บุรีมื้อนี้ ห้าพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทต่อตัน คือเก่าพี่น้อง แล้วก็จังหวัดพิจิตรมื้อนี้ ห้าพันแปดร้อย ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน นครสวรรค์มื้อนี้ หกพัน ถึง หกพันสี่ร้อย บาทต่อตันพี่น้อง เพชรบูรณ์มื้อนี้ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน อุตรดิตถ์มื้อนี้ ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตัน ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชมื้อนี้ ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตัน นี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้าข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง ราคาปรับลดลงแทบจะว่าทุกวันเลยทีเดียวพี่น้อง บ่แนวโน้มอาจจะหลุด ห้าพัน เหลือ สี่พัน กว่าบาทก็เป็นไปได้พี่น้องเนาะ โอ้ก็อย่าให้มันถึงราคา สี่พัน กว่าบาทเลยพี่น้องเกษตรกรสิอยู่ได้จังไดเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้นทุนในการผลิตข้าวเพาะปลูกแต่ละเทื่อรวมค่านู่นค่านี่ตกไปเฉลี่ยแล้วไร่ละเกือบ เจ็ดพัน บาทที่เดียวพี่น้องมาต่อกันที่ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปดข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์มื้อนี้พี่น้องกะราคาคงที่หลายๆจังหวัด ส่วนอุดรธานีมื้อนี้ปรับลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน บุรีรัมย์มื้อนี้ราคาคงที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อตัน นครราชสีมากะราคาคงที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตันพี่น้องร้อยเอ็ดมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อตัน ขอนแก่นมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่น หกพันสองร้อย บาทต่อตัน ส่วนยโสธร หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน อุบลราชธานีมื้อนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน ศรีสะเกษมื้อนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน และกะสุรินทร์มื้อนี้ราคากลางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน กะราคานิ่งคงที่พี่น้อง ส่วนข้าวเปลือกเหนียวกขหกข้าวแห้งข้าวนาปีพี่น้อง ราคามื้อนี้ขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อตัน ส่วนอุดรธานีมื้อนี้ปรับลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท นี่ก็เป็นราคากลางจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทยประจำวันพุธที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศท้องทุ่งพี่น้อง ข้าวเขียวๆพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝนทิมช่วงไปอีกแล้วครับพี่น้อง ฝนบ่ตกมาสองมื้อแล้วพี่น้อง น้ำอยู่ท้องนาก็เริ่มแห้งขอดลงแล้วพี่น้อง ข้าวก็เริ่มใบเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดวิถีเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศท้องทุ่งมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็หรืออยู่กรุงเทพกรุงไทยพี่น้องกะเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้องกะพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศเนาะอ่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ